สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง เขียวขจีนาโน เม็ดใหญ่กว่าคุ้มค่าสุดๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมครับวันนี้บาสมีหนึ่งเทคโนโลยีถือว่าเป็นความอัจฉริยะของเกษตรกรมากเลยนะครับนั่นคือระบบน้ำหยดครับแต่เป็นระบบน้ำหยดด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับระบบน้ำหยดนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีของการชลประทานวิธีหนึ่งในหลายวิธีนะครับเป็นการให้น้ำแก่พืชโดยการส่งน้ำผ่านระบบท่อแล้วก็ปล่อยน้ำออกทางหัวหยดนั่นเองครับซึ่งก็จะติดตั้งไว้บริเวณโคนพืชแล้วก็น้ำนี้ก็จะหยดลงที่บริเวณของโคนพืชอย่างสม่ำเสมอในอัตรา สี่ถึงยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมงครับซึ่งระบบน้ำหยดนี้นะครับก็ทำให้ดินนั้นมีความชื้นคงที่ในระดับที่พืชต้องการและก็เหมาะสมตลอดเวลาครับแล้วก็ส่งผลให้พืชนั้นเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับข้อดีครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับคุณผู้ชมครับมีหลากหลายประการมากมายซึ่งข้อดีของน้ำหยดนี้มีดังนี้ครับอย่างแรกนั่นคือประหยัดน้ำมากกว่าทุกๆวิธีครับไม่ว่าคุณจะรดด้วยมือหรือใช้สปริงเกอร์ยังไงก็ไม่ประหยัดเท่ากับการใช้วิธีของระบบน้ำหยดนะครับผมอย่างที่สองคือประหยัดต้นทุนในการบริหารจัดการครับนั่นคือลงทุนครั้งเดียวครับได้ผลคุ้มค่าแล้วก็ใช้ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานด้วยนะครับรวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์นั้นไม่ยากเลยครับอย่างที่สามครับคุณสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดน้ำได้ตามที่ต้องการโดยเฉพาะระบบตั้งเวลาแล้วก็ตรวจจับความชื้นทำให้ประหยัดค่าแรงลงได้อีกด้วยครับและอย่างที่สี่ครับใช้ได้กับทุกพื้นที่ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นดินร่วนดินทรายหรือว่าดินเหนียวนะครับผมรวมถึงดินเค็มและก็ดินด่างสามารถใช้ได้กับพืชประเภทต่างๆได้เกือบทุกชนิดเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนั้นครับยังประหยัดเวลาในการทำงานมากๆครับไม่ต้องมานั่งเฝ้านะครับเพราะว่าใช้เวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ยังสามารถที่จะป้องกันโรคของศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีครับเช่นโรคพืชและก็วัชพืชและได้ผลผลิตสูงกว่าการใช้ระบบชลประทานแบบอย่างอื่นด้วยทางด้านปริมาณและก็คุณภาพไม่ต้องพูดถึงเลยครับขณะเดียวกันนะครับประหยัดต้นทุนน้ำและได้ผลคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีมีการพัฒนาก้าวล้ำมากยิ่งขึ้นครับโดยมีการนำแผงโซลาร์เซลล์มาผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็นำมาใช้กับเครื่องปั๊มน้ำพลังงานไฟฟ้าประเภท ดี ซี ซึ่งเป็นการประหยัดพลังงานและก็แรงงานมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นครับศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริจังหวัดสกลนครจึงได้จัดทำแปลงสาธิตมะนาวในกระถางระบบน้ำหยดด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตอนนี้กำลังทำผลการวิจัยอยู่ครับและในอนาคตข้างหน้านะครับก็จะมีการขยายสู่การใช้ประโยชน์ของประชาชนอย่างกว้างขวางต่อไปยังไงก็เอาใจช่วยนะครับให้สามารถผลิตเครื่องอัจฉริยะแบบนี้ดีๆเพื่อให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนและได้ผลผลิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วครับพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ